กล้าธรรมได้โควต้าจ้า กล้าธรรมได้อะไรบ้าง กล้าธรรมได้โควต้าว่าการศึกษา โยกนฤมลคุม คือกล้าธรรมเนี่ยเขาก็มาแรงนะจ๊ะ กล้าธรรมมี ยี่สิบหก สสนะคะ เอ่อ เขาบอกว่าเขามีเนี่ยไม่ต่ำกว่า สามสิบเจ็ด เขาได้โควต้าว่าการเพิ่มหนึ่งตำแหน่ง จากเดิมได้กระทรวงเกษตรหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วก็ได้ช่วยสองใช่ไหมคะ คราวนี้เขาได้มาอีกหนึ่งคือได้ศึกษา นฤมลเนี่ยจะถูกสลับจากอวไปศึกษา อรรถกรจะมาเป็นว่าการเกษตร อีกสองช่วยเนี่ยที่เหลือคืออัครานะที่เพิ่งออกจากเพื่อไทยมาอยู่กล้าธรรม และจะอยู่ตำแหน่งช่วยเกษตรตามเดิม ส่วนอิทธิจะพ้นจากครม.โดยในส่วนของอนุดิษฐ์นาครทัพ ถือเป็นตัวเต็งที่มีโอกาสนั่งช่วยศึกษาค่ะ อ่า กล้าธรรมเขาออกมาพูดแล้วใครเป็นใครนะคะ